สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนะาะงเศร้าไอผู้บริหารเนานะของสาขาสอป,ปลาวเนาะสาขาเคี่ยเนะาะแต่คือมือนี่มือนี่เนาะเป็นมือเลือดเนี่ยมเนี่ยมีเนะาะแต่คือเขาอยากมาประกาศเนาะเป็นวันที่สิบเก้ามือนี่เขา้าไปเลยมือว่านเขาไปเลยตากสารกลุ่มผู้บริหารเพราะว่านี้มีโอกาสได้ปรึกษากับทางพ่อคู่แม่คู่คือเจ้าของบริษัทเคี่ยเนาะทางประเทศไทยที่พิที่ตอนนี้คนกำลังเติบโตมากๆเนาะ ขยายสาขาขยายกิจการบอกว่าจะเป็นสำหรับงานสางต่างใ่ใหตัวตมโ,มโัวรานดีๆเนาะก็้วเด็ปรึกษาเด้คุยกันว่าเพิ่นก็นอยากได้กมีกมีโอกาสเด้พกพบปากับพ่างขณะผู้รรบริหารของพวกเฮาเนาะ,ก,ะก็เลยแต่ว่าเฮาด้สางกลุ่มถึงนมาแล้วเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นท่านที่เด้เดึงขึ้เ,ข,เขาแล้วก่อนทานจะดึงดึงดึงค้นที่เขาให้ความพิจารณาเบื้องก่อน,อนเนาะว่าเพิ่นเขามาแล้วให,ให้ให้โทษก่อนโทษถามก่อน เนาะถามก่อนมาเพลนเหมาะสมบอเนี่ยอธิบายชุบนฟังงมาในการเข่าลุมอูบริหารเข้าก้นตบปฏิบัติตัวแบบใดมีความพิสูจนแบบใดอันนี้คืออันนี้คืออยากให้ประกาศให้ครับทีมงานทานหูกรเนาะเพื่อบรรมยังเวลาว่าคนมีคนลอยคนผัดว่าบัดเวลาเพลนว่านางประกาศเพลนว่านางแจงข่าวแจงโปรโมชั่นแจกโลดแจกยังผลรำมีแต่ฉาคนนะนะเพราะฉะนั้นบยอยากให้บยอยากให้เป็นแบบรูปแบบนั่นเนาะ ขนาดผู้บริหาราต้องเข้าใจเนาะ,ะเพราะว่าเข้าต้องการใน้ทุกคนมีส่วนร่วมให้ทุกคนได้รับหูข่าวสารทั้งหมดของบริษัทว่าเขาเหตุเป็นรูปแบบใดบ่แมน่างานนี่บ,บ่ต้องฝากชีวิตกับกแมททีมเนาะยางเดียวเพราะทราทานตรงหูวัตถุทุกเรืองเพื่อยังเพื่อ,อการทรงต่อเพื่อการบอกต่อให้เข้าใจเพิ่มเติมหาทุกทานเขาเพราะว่าการทํางานม,นมันมันมันใส่แข็ค,ความเก่งความความความเหิดอย่าลงกมือเห็ดอย่างเดียวบ่ได ทานต่อมีความมีความเข้าใจเพิ่มเติมเพื่อความมั่นใจเพื่อจะได้ทรงต่อได้ทรงทอถือเนาะตัวนี้คือเป็นจริงที่สําคัญเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าก็คือว่าที่เป็นเกียรติก็ถุกทานพอ้อเนาะที่ว่าที่ไม้มีโอกาสกลายกระเบิงเห็นอย่างที่บอกเขาเนี่ยกเบิงห็นเล็งห็น,หนว่าทานพ่อมีภาวะในการเป็นผู้นำเด็ดซําได้เนาะพอเขาต้องการดัน,นข้นแขบโบกีข้นกลุมบริหารของเขาเนี่ยอย่กให้พระโค้ดอยากให้พระโซคสําเร็จเหตุแบบใดให้มันถือวิธี เจ้าเฮ็ดเฮ็ดไปโลดขัาจะเฮ็ดพิษวิธีบ่มีทางสําเร็จได้ขาจะบอกเลยเฮ็ดเปโลดเฮ็ดปินเมื่อยมันก็บบอกสเร็จได้เนอแต่ก็บบว่ากันถึงจะสําเร็จบ่สําเร็จแต่กัยินดีกับทุกทานนะเพราะว่ามันก็เป็นธรรมดาว้าไปก็มนีคนฟังฟังฟังทุกคนแต่เฮ็ดกิมทีคนลงมือเฮ็ดตามที่บอกบอกกันอย่างนี้แหลวแต่บว่ากันจังได๋ถึงว่าจังได๋ถึงจะไปควอมสําเร็จสาหรือไหวจะได้กับสาแล้กับเดล่าเหล่าหอกก็จับมือกันไปดึงกันไปเนาะสาไห้บบวากันนนทุกคคิดวา คิดว่าคิดดีคิดถือแล้วคิดชอบแล้วบวา,ากันเนาะอันนี้คือขอฝากไว้เมื่อนี้นอะสิบสอง